เห็นสามตัวถึงขนาดนี้ ไม่ออกให้มันรู้ไป ปล่อยคือออก
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของ ปู่ย่ามแดงนะครับ FC ครับผม มี FC เรียกร้องมาหลายท่านนะครับว่าให้ตามปู่ย่ามแดงให้หน่อยนะฮะงวดที่แล้วทางช่องก็ไม่ได้มานะครับผมเพราะว่า อยู่ไกลกันนะครับ FC เพราะว่าลูกต้องไปเรียนหนังสือนะครับเนาะ ทีนี้ลูกชายปิดเทอมลูกสาวปิดเทอมก็มีโอกาสได้มาแล้วนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตอนนี้เราก็ อยู่ที่วัดปู่ย่ามแดงแล้วนะครับเนาะ เราก็จะรอหลวงปู่แล้วก็จะขอแนวทางนะครับงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ว่า ปู่จะเน้นตัวไหนให้นะฮะแต่ปู่บอกว่าปล่อยเป็นออกนะครับ FC ครับผม หางเดียวนะฮะ FC หางเดียวเท่านั้นนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของปู่ย่ามแดงกันครับผม
โอ้
ครับนมัสการครับปู่
สาธุวันนี้วันที่เท่าไหร่
ครับ วันนี้วัน้ที่ 3
วันนี วันที่ 3 ตุลาคมค่ะ
วันที่3
ที่ผ่านมาเมื่อกี้ไม่ได้มาถ่ายหลวงปู่เนาะ
ไม่ได้มาค่ะปู่
โอ้ย
ยากลูก
ปู่
งานปู่มันอยู่ไกลค่ะ
ครับผม
ติดงานทั้งลูกกำลังสิปิดเทอมลูกสอบ
ครับ ก็ ได้ยินว่าข
หลวงปู่ได้
องปู่เขาก็เลยพากันดันรนมากกับเพิ่งมาที่แรกเนาะปู่เนาะ
หลวงปู่ไปงานศพนะ
ครับผม
ไปพักอยู่วัดอันเขา
อ๋อ
หลวงปู่บอกโอ้สถานที่นี้มีเทวดาไหมรู้หวยไหม ก็เห็นหวยอัน69ก็96เลยนะ
โอ
ขึ้นมาเลย้ นึกว่ามันเพี้ยนเลย
เห็นอยู่ไสปู่
เห็นในนิมิตนะ
โอ้เห็นในนิมิตติครับ
ตัวสีขาว
อืมครับผม
มันออกจริงๆอ่ะ
โอ้ครับผม
แต่ว่างวดนี้หลวงปู่ก็นิมิตเมื่อคืนเนี่ยนะ
โอ้
ได้สามตัวนะ
ครับผมโอ้ได้3ตัวเลย อืมครับ
ได้สามตัว
ครับ อันปูนี่กุฏิปูบ่ครับนี่
นี่แหละกุฏิหลวงปู่
โอ้ครับผมอืม
เพราะ มีพระมาเยอะหลวงปู่ได้มาพักอยู่สถานที่นี้
ครับ
กุฏิไม่พอ
โอ้กุฏิพ่อก็เลยได้มาพักอยู่นี่ อันนี้หลังคานี่บ่ได้มุงบ่ปูให้ยังไง
หลวงปู่คิดว่าจะทำเหมือนโดมนะ
โอ้ครับผม
เอาไว้สันข้าวไว้ต้อนรับหมู่คณะนะ
อ๋อครับ
ฝากไปหา มนุษย์ที่เป็นเทวดาที่ใจบุญใจกุศลด้วย
ครับ
หลวงปู่อยากทำกุฏินี่นะ
โอ้ปู่
อยากทำนี่นะ
กุฏิของปู่กำลังน้อยๆยังขาดปัจจัยอยู่บ่ปู่
ขาดปัจจัยทำอะไรล่ะ
โอ้ครับยังขาด
ถ้ามีปัจจัยคงจะเสร็จแล้วนะ
ครับผมโอ้แม่นอีดีแหละครับปัจจัยครับคงสิเสร็จแล้วเนาะ แต่ว่าปู่อยู่นี่ฝนบ่สาดบ่ครับ
ก็เอาผ้าจีวรกั้นมา
ผ้าจีวรกันเอา เพราะว่าไอ้หลังคานี่ก็บ่ทันได้แล้วเนาะครับเนาะ
แต่ว่าลม เย็น
ลมมัน
ลมดีนะ
<laughs> ครับผม
ถ้าเกิดฝนไม่ตกอากาศดีนะ
ครับผมแม่นอยู่ครับ
อากาศถ่ายเทดี
ฝนตกมานี่สาดเปียกบ่ปู่
มันก็ ผ้าพระอาจารย์กั้นสองชั้น
โอ้กันของเปียกก็อันนอกเนาะครับมันในก็บ่พอบ่เปียกปานใดแต่ว่าก็เย็นดีอยู่
นะ อากาศถ่ายเทดี
แต่โอ้เป็นตาลงดิตวนปูแต่เนาะครับเนาะ FC ครับ อยู่แบบสมถะแท้ๆเนาะ ครับผม
ฝาก
ผมครับ
นั่นแหละ
ครับผม
ของหลวงปู่ แต่ว่าหลวงปู่ก็นิมิตเห็นเลข3ตัวนะ
โอ้ เมื่อคืนนี่บอกปู่คือเมื่อไรครับ
เมื่อวานเนี่ยนะ
เมื่อคืนว่านตองวดตัวนี้
เมื่อวาน
โอ้พอหวยออกแล้วปู่ก็นิมิตเลย
เห็นเลข3ตัวนะ
โอ้ครับผมอันภูมิเพิ่นมาบอกบ่ครับว่าจังได
แต่มันเห็นมันเกิดขึ้นเองมันเห็นนะ
โอ้ เลขสามตัวนี้เป็นอยู่ลอยมาบ่ปู่ฮือ ลง
เหมือนมันมีกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขาเขียนไว้นะ
อ๋อ ครับ
แต่หลวงปู่ก็เขียนไว้รอ
อ๋อ ครับ
ไว้รอ
ปู่ย่านลืมปู่ก็เลยจดใส่กระดาษไว้เนาะครับเนาะ
แล้ว
อืม พอดีคือจังหูว่าทีมงานที่มานี่บ่ปู่
ปู่ฝันเมื่อคืน
อืม อืม
นิมิตล่วงหน้าเหมือนกับ ไม่รู้ว่าอัน เบิกทรัพย์นาคี จะโทรมาวันนี้แหละ
ครับผมอืมครับ
นั่น ถ้ามาตั้งงวดที่ผ่านมางวดเมื่อกี้เนี่ยโอ้เขาก็รวยเละกันละ
โอ้ งวดที่แล้วก็เข้าปู่
อืม
เห็นเลย
อืมเห็นคักๆครับ
ไปเผาศพอยู่ภูเวียง
อืม
อืม
เผาศพพระอยู่ภูเวียง
ครับ
ค่ะ
ไปได้หวยอยู่โน่น
อืม
เห็นอยู่ตรงไหนครับปู่
พระอาจารย์อธิษฐานไว้นะแต่ว่ามันเห็นเลขมันผุดขึ้นอยู่ในอันที่เราหลับตาอยู่นะ
ครับผม
อืม
69เลยนะ
69ตัวเดียวโคโลครับ
69
FC ครับป๊าดตัว
ไปงานศพ
อืม
หลวงปู่เรื่องว่า99 69วะ96เนาะ
อืมอืม
แต่เมื่อวันนี้หลวงปู่ก็ได้เลยเนี่ย3ตัว
ครับอืม
แต่เขาเขียนข้างหน้าไว้ว่าเลข1นะ
โอ้อยู่ข้างหน้ามีเลขหนึ่ง
แต่ว่าห่างๆสงสัย
ห่างๆกัน
อืม
รางวัลที่1ดิ
โอ้แม่นอีหลีเด้อปู่วันเขาบอกรางวัลที่หนึ่งบุญติ
นี่แหละ
อืม
โอ้
หางเดียวไปเลย
หางเดียวไปเลยเนาะครับเนาะ
อื ม
อืม
ค่ะบนล่าง
บน
สามตัวสองตัวไปเลย
สามตัวสอง
ใคร นั่นแหละ
อืม
ค่ะ
อัน มันเป็นยังไงปูเห็นชัดเจนทุกตัวเลยบ่ปู
เห็นชัดเจนทุกตัวแหละ
ครับอืม
ค่ะ เลขปู่นี่เข้าตลอดนะคะเนาะ
เข้าตลอดว่า
มีงวด
งวดนั้นก็เข้าเลขท้าย3ตัวนะ
ได้ ครับ
อืม
อ๋อ
432นะ
ครับโอ้ได้ยินแต่ชื่อเสียงแอดกับพึ่งมาทำคลิปแรกนะครับพี่ซีครับ
ค่ะ
พึ่งมาครับได้ยินแต่ชื่อเสียงปูก็พยายามตามหาจนเจอ
เห็นโยม เห็นโยมหลายคนนะโทรมาบอกว่าโอ้หลวงปู่ถูกเลขท้าย3ตัว
โอ้
ลอตเตอรี่ท้าย3
เป็นเลขหน้าเลขท้ายก็ได้ตัวนี้เนาะ
แม่น
เป็นได้หลายรางวัลเนาะ
เป็นได้หลายรางวัล
ค่ะสำหรับผู้ชอบดึงสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหน้าเลขท้ายก็ได้ค่ะบ่แน่อาจจะไปจับโดนรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ครับ เออ
ค่ะ
เฮาเอาไว้สามตัวท้ายไว้ก่อนเกิดว่าไปจับถือเลขหน้ารางวัลที่หนึ่งอีกก็สิได้เฮไปพร้อมกันอีก
ค่ะ ค่ะปู่ขอดูตัวเลขปู่หน่อยนะคะ
ครับดูตัวเลขนะครับผม
295 93ค่ะ 9กับ6นี่ตัวเดียวกันเด้อค่ะกลับหัวคือน้ำ
หลวงปู่เห็น295นะ
โอ้
ชัดแจ้งนะ
ค่ะ
แป๊บเดียวนะเลข5ละลางๆเหมือนกับเลข3มัน
โอ้ปูเห็นตัวใดก็ชัดครับผม
295นะ
โอ้ 295ชัด
อืม
แล้ว93 นี่เดี๋ยวปูมาจังได
แล้ว 93ในเลข5มันเป็นลางๆคล้ายๆเลข3มัน
โอ้ครับปูเลยกันไว้ให้
แต่เลข เลข2เลข2กับเลข9นี่ ชัดแจ้งนะ
ครับผม
ครั้งแรกเห็น295ชัดแจ้ง
ครับ
แล้ววันนี้ดูไปนานๆแล้วเลข5นะมันเป็นลางๆเหมือนเลข3
อ๋อ ปูก็เลยว่ากันไว้ก่อนมันบ่ ครับผม
295
ครับ295ชัดเจน
ชัดแจ้ง
เป็นกระดาษลอยมาบ่ปู
ไม่เป็นกระดาษสีขาวนะ
เป็นกระดาษสีขาวมีตัวเลข
ตัวเลขนะก็ตัวสีขาวเหมือนกัน
ครับ เลขก็เป็นตัวสีขาวกระดาษสีขาว
ใสนะใสอยู่
ครับผม
เจริญหลวงปู่ถ้าใสเนี่ยออกนะ
โอ้
จะเริ่ม นั่นแหละเบอร์โทรของปู่ย่ามแดงนะ
ครับผม
ใครจะโทรมา หาหวยเนี่ยก็หวยก็อยู่นี่แหละ
ครับ
ถ้าเกิดใครโทร
โทรมาหาปูได้เนาะครับเนาะ
อ่า
แต่ว่าหวยนี่อยู่นี่แล้ว
อ่า
คันโทรมาหาปูก็สิได้เพิ่มเติมอีกบ่ปูคือสิได้ตัวเก่า
ก็ รอวันใกล้ๆอีกถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
อ๋อครับ
แต่หลวงปู่มั่นใจว่าอยู่แล้วล่ะ
ครับครับผม
อยู่แล้ว
คันแม่นโทรมาหาปูปูก็สิได้ตัวเก่าแต่ว่าปูก็มั่นใจว่าเป็นตัวนี้แล้ว
ถ้าเกิดใครจะโทรมาหาหลวงปู่เนี่ย
ผมครับนะครับ
โทรมาทำบุญ
คันที่
ถ้าโทรมาหาหวยก็หวยก็ให้แล้วนะ
ครับอยู่ในช่องนะครับว่าปู่เนาะครับผมดูตามช่องเอานะครับ
บางครั้งคนโทรมาหาหวยเนี่ยบางครั้งปู่ไม่ได้รับแน่นอนก็มี <laughs> ก็ได้
<laughs> แม่นดีๆนะครับ
ก็ มารยาทก็ คือต้องรับนะ
ครับผมแม่นครับผม
ค่ะ
ถึงจะรำคาญก็ต้องรับ
ครับผมครับ
ถ้าเกิดคนจะโทรมาปู่
ครับผม
ถ้าโทรมาเอาหวยเนี่ยหวยอยู่มีอยู่แล้ว
ครับผม กับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างเนาะปู่เนาะ
ครับ
หลวงปู่เห็นลักษณะนะ
ครับผม
295นะ
ครับ
ชัดแจ้งเลยนะ
ครับผม
แล้วเลข5น่ะลางๆเหมือนเลข3บัดนี้
โอ้พอเบิ่งไปนานๆปุ๊บเลขหามันทีล่างๆ
กลายเป็นเลข3
กลายเป็นเลข3ครับผม เป็นล่างบนครับ FC ครับ นะครับเนาะ
ค่ะระวังเก้าเป็นหกเนาะค่ะเนาะ
ครับแมนจะลืมเอาหัวลงนำนะครับด้วย FC ครับ
เป็น 2 6 5เป็น 63ก็ได้เนาะค่ะ
มีอะไรจะถามปู่อีกไหม
ค่ะไม่มีค่ะปู่ไป
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง อิทธิผลท่านปรารถนาแล้ว ตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะสมิชฌตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สา
สา
ธุ
สาธุ สาธุ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ย่ามแดงนะครับเนาะครับวันนี้ได้มีโอกาสเดินทางไกลมากราบปู่นะฮะแล้วก็กุฏิก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะนะครับเนาะ FC เนาะครับก็ลองพิจารณาดูถ้าชอบแนวทางของหลวงปู่นะฮะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมหรือว่าก็โทรหาหลวงปู่เป็นการส่วนตัวเลยก็ได้นะครับเนาะ FC เนาะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ